สวัสดีครับ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ในตอนก่อนๆได้คุยกันถึงประสิทธิภาพของเบรกว่ามีความสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูฝน ซึ่งเบรกนั้นควรทราบว่าประกอบด้วยผ้าเบรก จานเบรก ระบบเบรก และน้ำมันเบรก มาคุยกันว่าหากเบรกของท่านเริ่มจะไม่ค่อยดี จะสังเกตได้อย่างไร เริ่มจากมีเสียงวีดแบบเหล็กเสียดสีกัน คือการประท้วงว่าผ้าเบรกบางจนถึงจานเบรก หรือสึกหรอผิดปกติ เกิดการขูดขีด รีบนำเข้าศูนย์บริการเปลี่ยนด่วนครับ เพื่อถนอมไม่ให้ผ้าเบรกเสื่อมสภาพเร็วเกินควร เริ่มจากไม่เหยียบเบรกค้างไว้ขณะรถติดนานๆ แต่เข้าเกียร์ว่างแล้วดึงเบรกมือแทน สวัสดีครับ